สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ น้องอะไรครับ
น้องดีเซลครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงแรปนะครับพอดีบังเอิญได้ไปฟังเพลง
ใช่ครับ
เพลงหนึ่งนะครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าไม่เข้าใจ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าศิลปินนี่น่าจะเป็น BOSSSICK แล้วก็อาจจะ feat กับ 2T Flow
ได้ครับได้ครับ
ครับพอดีความหมายมันกระแทกกระทันดีนะครับ
ใช่
ก็
ได้ครับ
เนื้อเพลง Rhyme D 4D นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต cover หน่อยนะครับ
ครับครับ
น้องดีเซลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ชื่อเพลงว่าไม่เข้าใจนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็น่าจะดังใน TikTok อยู่นะ
ผมน่าจะอาจหน่อยอะนะครับ น่าจะติดเกมนิดหน่อยนะ
This song
เกมนิดหน่อยนะครับ
for love that has just passed away.
ไอชื่อสิ
Listen ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่เธอก็ทิ้งฉันไปโอ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลย เธอต้องการในสิ่งใด
ฉันจะให้ทุกอย่างขอแค่เพียงเธอมีใจ อย่าทิ้งฉันได้ป่าเธอเป็นดังเจ้าหญิง เธอเป็นคนที่ฝัน เธอเป็นคนที่ฉันนั้นต้องการ เธอดันไปกับเขา
เธอทิ้งฉันเอาไว้ มันคือสิ่งที่ยัง
ไม่เข้าใจ
จับมือถือแขนดูแลเป็นกันเอง เสียดายเธอไม่ใช่ girlfriend มันผิดที่รักที่ยังไม่ชัดเจน สวนทางไปคนละเลนความรักของเรามันคงจะสายไป อย่าในใจเธอไม่มีสายใย วันนั้นที่เธอไปมองใครที่ฉันไม่เห็นก็แค่ล้อมใจ ฉันยังจำและเพ้อตอนหลับตาหลงมุนแต่เธอไม่กลับมา ความรู้สึกข้างในฉันยังคงให้เธอเป็นคนเดิมที่หายไปกับตา อยู่กับเขาเธอสบายดีไหม อยู่กับเขาจะเป็นอย่างไรหยดน้ำตาที่มันลินไหลฉันคิดถึงเธอจะได้ยินไหมมองดูท้องฟ้าดวงดาวยังคู่จันทร์มามองที่ฉันทำไมไม่คู่เธอคืออันที่จริงทำไมได้รักกัน เธอไปรักมันฉันเองก็ซักเลย ฉันมีเพชรพลอยและแกแหวนเงินทองเอามากองให้เธอได้มากกว่า เธอต้องการเป็นปราสาทหรือวิมานฉันสามารถให้เธอได้ทุก
อย่างไม่เข้าใจ
เลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงคนดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม ขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่เธอก็ทิ้งฉันไปโอ้ฉันไม่อยากเชื่อเลย